สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ ประมาณจัก เกือบเกือบห้าโมงนี่แหละครับ ฝนตกครับ ช่วงบาง สี่โมงแลงบางหันนี้นะครับ ตกลงมาแห้งเติบนะครับ <coughs> ครับบรรยากาศครับ ยามค่ำนะครับ แดดเบิดละครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับบางหันนี่ ฟ้าครึมๆนะครับ มื้อนี้ได้อุปกรณ์มานะครับ เป็นเบ็ดนะครับนี่ ยี่สิบกว่าหลังครับ ประมาณยี่สิบห้าหลังครับเบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดเบอร์ก็ ประมาณ ใส่ปลาเข็งปลาดุกประมาณนี้แหละครับ นะครับ แล้วก็ได้เหยื่อมากครับมื้อนี้ได้เหยื่อไอ้ สบู่นะครับ เหยื่อสบู่นี่ใส่ปลาดุกโดยเฉพาะครับ นี่ครับ อันนี้คือซอยมาแล้วครับ ซอยมาขนาดพอประมาณนะครับ ใส่เบ็ดพอดีนะครับ มื้อนี้ได้เหยื่อสบู่นะครับ เป้าหมายคือปลาดุกนี่แหละครับ ครับ เพราะว่าปลาอื่นสิบ่กินนะครับสิกินอยู่ปลาเดียวคือปลาดุกนะครับ ไปครับไปลองเบิ่งครับ สิหมานบ่หมานเนาะ วิธีการเสียบเหยื่อก็ ง่ายๆครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ ให้หัวเบ็ดโผล่โผล่จักน้อยนึงนะครับ สองข้างครับ สองฝั่งเลย เหยื่อสบู่นี่มีทั้ง ข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดนะครับ ข้อดีก็คือ บ่ต้อง เปลี่ยนเหยื่อบ่อยนะครับก็คือถ้า ถ้าปลาบ่กินก็คือบ่ได้เปลี่ยนนะครับก็คือสะดวกสบายอย่างหนึ่งนะครับ บ่เสียเวลาเสียบเหยื่อบ่อยนะครับ ข้อจำกัดก็คือมันเป็นปลาชนิดเดียวนะครับคือปลาดุกนะครับ ปลาอื่นสิบ่กินเลยนะครับ นี่คือทั้งข้อดีและข้อเสียของมันนะครับ เอา นี่ลองเบิ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ เบ็ดยี่สิบห้าหลังนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณจัก ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวออกมายามเบิ่งเบ็ดน้ำกันนะครับมาลุ้นน้ำกัน สิมานบ่มานเนาะครับไปมานี่กลับแล้วครับ โอเคในเวลาค่ำพอดี ไปครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกัน ไปครับ ประมาณ ทุ่มครึ่งนะครับ มีพาพยายามเบิ่ง เบ็ด ใส่ไว้วางหัวแรงนะครับ ยี่สิบห้าหลังนะครับไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ หลังแรก เหยื่อยังอยู่นะครับ เม็ดซีรี หลังต่อไป ส่งๆก็คือสิเม็ดซีรีนะครับ <laughs> คือบ่เนาะ ข้อดีของเหยื่อสบู่อย่างหนึ่งก็คือบ่ได้ เปลี่ยนเหยื่อนะครับขันมันบ่กินนะครับ ดีอย่างหนึ่ง หลังนี้ก็ยังนะครับ ซีรี มาหลังนี้ก็ยังนะครับ เบื้องหลังนี้มา บ่มีหยังนะครับโอ้ สงสัยสิบ่คือแล้ว <laughs> ทดลองทดลองเบื้องหลังนี้เบิ่ง อันนี้ก็ยังนะครับ นี่ครับยังนะครับ เหยื่อยังปกติ อันนี้ก็ยังนะครับ หลังต่อไปครับ นี่ก็ยังนะครับ สงสัยสิบ่คือแล้วนี่นะครับ เหยื่อสบู่นี่ หลังนั้นก็ยังอยู่นะครับ แนมเห็นอยู่ เมืองหลังนี่ดู อันนี้ก็ยัง ครับ หลังนี่ก็น่าสิยังแล้วครับนะ ก็ เสียบไปอยู่ข้องหลังหนึ่งนะครับ เหยื่อยังอยู่อยู่นะครับ หลังนี้ก็ยังอยู่นะครับเหยื่อยังอยู่ หลังนี้ก็ยังอยู่นะครับ เอา ยามเที่ยวแรกนะครับ บ่มีแต้มนะครับ คือสี ส่งจังไดบ่นี่นะครับ เบิ่งทรงแล้วถ้ารุ่นมื้อเช้าเทื่อเดียวเลยนะครับสิคือบ่คือนะครับ เหยื่อสบู่นี่นะครับ มาลองเบิ่งนะครับ แต่ว่าเหยื่อสบู่ก็เป็นสบู่แบบ มีหลายแบบนะครับ อันนี้เป็นก้อนลักษณะเหมือน ก้อนเขียวๆนะครับ ออกเขียวๆประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สิประมาณนี้ เอา จังไดก็ทาวัดเบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะถ้ารุ่นเบิ่งนะครับ มื้อนี้คือสิบ่ยามแล้วครับ เบิ่งทรงแล้วบ่คือนะครับ ไปครับปานนี้สิกลับแล้ว บ่คือเลย มาลองเบิ่งนะครับยี่สิบกว่าหลังยี่สิบห้าหลังนะครับ หมายก็อยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้าน ปลาก็ถือว่ามีอยู่ครับมีอยู่ ได้ยินเสียงบ่อนอยู่ขึ้นอยู่นะครับ เนาะ ไปครับวันนี้ถ้าลุ้นมื้อเช้านำกันได้ครับ โอเค สำหรับมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ไปครับไปเบิ่งผลงาน เบ็ด ตอนเช้านะครับ คือบ่คือเนาะ หลังแรกครับ โอ้ เหยื่อยังอยู่ปกติเลยครับ หลังที่สอง อันนี้เหยื่อหายนะครับ หลังต่อไป นี่ก็เหยื่อยังนะครับ นี่ก็ยัง ไปเบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวสิกูกลับมาคืน สงสัยบ่คือแล้วนะครับเหยื่อสบู่ ตัวนี้ อันนี้ก็ไม่ เอากูเบ็ดมาแล้วครับ ประมาณยี่สิบห้าหลังนะครับ สรุปแล้วนะครับเช้านี้ก็ บ่มีแต้มนะครับ เหยื่อสบู่นะครับเป็นการ ลองเหยื่อนะครับ ครั้งแรกในปีนี้นะครับ เบ็ดก็เป็นเบ็ดใหม่นะครับ ซื้อมาใหม่นะครับยี่สิบห้าหลังเอามาทดสอบเบิ่งนะครับ สงสัยสิสู่ เหยื่อ พื้นบ้านเฮาบ่ได้นะครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าสบู่มัน บ่ได้หรือเปล่านะครับก็ก็หาสาเหตุบ่บ่เจอนะครับแต่ว่าสรุปคือสบู่นะครับ ยังบ่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะในการใส่เบ็ด ปลาคันนานะครับ เบิ่งแล้วนะครับบ่มีอาการนะครับบ่มีปฏิกิริยาอหย่างเลยนะครับ <laughs> สำหรับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับมามายาม แล้วก็เช้านี้นะครับ เอาไปครับ ต่อไปคงจะได้หาเหยื่อนะครับ ธรรมชาติมาใส่สิดีกว่านะครับ เหยื่อนี่ก็สรุปง่ายๆนะครับว่าบ่บ่กินเลยนะครับ แทบสิบ่แตะบ่ต้องเลยนะครับเอาไปครับ เช้านี้กับบรรยากาศฝนตกลิ่นๆนะครับ ฟ้าครึมๆ อันนี้หกโมงกว่าเลยครับประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังครึมๆอยู่เอา โอเคนะครับ จังไรก็ฝากติดตามนะครับเพจอีสานบ้านโนนทองหลางไว้นำด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ เอาละบรรยากาศ ณ ท่าเรือคันนานะครับ บ้านเฮา ทางเก่าๆนะครับ ทางปากคอนะครับ พี่น้องเฮาแห่งกลางนะครับ บ่ ครับ การบำบัดครับ